นี่มันอะไรเนี่ยสุ่มเวลาชีวิตงั้นเหรอ ไม่เอาหรอก ฉันกดไม่สุ่มนี่ นี่ฉันอยู่ได้แค่2 วันงั้นเหรอ ไปเข้ากลุ่มดีกว่า
ฮือฮือ
ไม่เป็นไรนะมิว
เออเราเข้ามาขัดจังหวะหรือเปล่า
ไม่เห็นหรอเราร้องให้อยู่นะ
ขอโทษที
สำออย
นี่ว่าเราทำไม
ไม่ต้องยุ่ง
พอเลยไทเกอร์ นี่เพื่อนใหม่นะใจเย็นใจเย็นหน่อย
เออทุกคนเรายังไม่รู้จักชื่อทุกคนเลย
ไม่จำเป็น
ไทเกอร์ใจเย็น นั้นเรามาแนะนำตัวกัน เราน้ำฟ้าอายุ 20
เราปลายฝนเรียกสั้นๆ ฝนก็ได้อายุ 20
ชื่อไทเกอร์อายุ 20
ชื่อโซเฟียนะ อายุ 19
ส่วนเรามิวอายุ 10เกายินดีที่ได้รู้จักทุกคน
ว่าแต่ทุกคนได้เวลาชีวิตเท่าไหร่กัน
เราได้100 ปี
เราได้ 90 ปี
ได้ 98 ปี
เราได้1 อาทิตย์
เราได้2 วัน
ไปเล่นแมปกันไหม
ให้เฟียพูดให้จบก่อนสิ มีไหมมารยาท
เราได้2 วัน
โกหก
ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ไปเล่นแมปกัน แมปเล่นได้แค่4 คน
แหกตาดูว่าเรามี5 คนเนอะ
งั้นเราไม่เล่นก็ได้
แต่ว่า
ไม่เป็นไรไปเล่นกันให้สนุกนะ
นั้นพวกเราไปก่อนนะ
50 ไลค์ต่อนะคะฝากกดติดตามด้วยนะ